กราบสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาจะพวกเราจะมาแต่งตัวกันต่อนะคะ แต่งตัวเพื่อนๆค่ะ ก็ครอบครัวเพื่อนค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรอค่ะ ถ้าอยากถ้าอยากให้ให้ให้ทำไทยก็บอก ได้ โอเคค่ะ เราจะเข้าออกเด้งออกค่ะ ออกก่อนนะคะ ออกก่อนนะคะ เพราะตอนนี้กำลังจะเข้าเกมแล้วค่ะ